สบายดีพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวน้ำบ้านนาเด้อทักทายสบายดีตอนค่ำพี่น้อง สวัสดีครับสวัสดีครับก่อนทำมารอรอรอ ทำดีๆเร็ว ทำดีๆ ใส่ ยกมือสบายดีสบายดีปะลุงก่อนอันนั้นกันกับกระปั้นสิชกมวยเลยลูก เห็นอะไรแม่ช้อนเห็นอะไร เห็นอะไร สักขอบคุณครับก่อนจ้ะ ขอบคุณครับ ห้ามกินข้าวกับหยัง ไผทอดให้ เหิน <laughs> มันจักความคือหยังนี่ป้าลุงเอ้ย จ้าเอ๋ นานแซ่บบ่ แซ่บบ่ ฮะ แซ่บบ่
ทุทุท่านแซ่บละทุเด้อ
ทุเร็วคันแซ่บ เออข่าวเบิดฝากป้าลุงเอ้ย มามาไอแม่ป้อนเด้อแม่ป้อนบักหลาเด้อ เดี๋ยวแม่ป้อนเด้อไม่ใช่ อ่ะมามาอ่ะกินกินให้ป้าลุงเบิ่งหน่อย ทอดไข่แล้วกินอยู่
อืม หวามหวามหวาม
เมื่อวานนี่ก็บ่ค่อยกินข้าวได้เมื่อวานนี่กินดำ
หวามหวาม
คำสองคำก็แล้ว ถ้ากินข้าวแล้วก็สิบ่เปลืองนมปานใดตอนกลางคืน กลางเว้นนี่ที่เปลืองคือกันเด้อพี่น้องเอ้ย กล่องหนึ่งข้าวเดียวข้าวเดียว อ่ะเบิดแล้วเบิดแล้ว อ่ะเบิดแล้วอ่ะมาอ่ะป้อนแม่เนี่ยป้อนแม่เนี่ย กินเอง ใช่ ขอบใจเด้อมา ป้อนแม่บ่ลูก อ่ะ ให้แม่จับบ่
คนหินขาวหิวเขามาม้ำมาม้ำอยู่
แม่น
บ่ทำจะกินข้าวมาม้ำมาม้ำบ่
แม่นทำกินข้าวบ่ ใช่เบิ่งดูเปิดเบิ่งดูหัวโหลดนะ ว้า อีคิวซัง
ไฟตัดทรง ไฟตัดผมให้มาหามสี่ดู
ไผตัดผมให้
สี่
ไผตัดผมให้บ่ฮะ
ใครตัดให้ผมเนาะ ใครตัด
โน่ ให้บ่มีน้ำตา เพิ่นให้ กรีดบ่ให้ตัดผมเพิ่น บ่ดูพี่น้องจับเอง
จับ
เพิ่นจับความค่ะ โหตบมืออีก
ตัวมือได้ข้างหนึ่งแบข้างหนึ่งกำมันเป็นอะไรเออ
สบายดีรอๆสบายดีรอๆเฮ็ดรอๆ
แปะ ไว้ดี
อ่ะพอดเร็วจ้ะพอด คือพอดงามคือยังนี่ ให้แม่พอดนำบ่ จะจริงในใน เจะจริงในใน เก่งเก่งเก่ง น่ะ กินเอากิน่เอา
เก ง ทำหน่อยเก่ง
เก่งอะไร
ประมาณทุ่มหนึ่งก็นอนแล้วนี่พี่น้องเอ้ย ทุ่มหนึ่ง 2 ทุ่มยังเฮิงกันนะ เต็มที่ก็2
เอากิน
ทุ่มครึ่ง
เก่งเก่ง
กูมื้อนี้นอนนั่นเป็นก็นอนมื้อละเทื่อ จบ ข้อยบ่อิหยังมากมายตื่นมาข้อยต้องรอเที่ยงข้อยจั่งนอน หรือ 11 โมงครึ่งข้อยจั่งนอน ตื่นก็ประมาณบ่ายหนึ่ง
จ้ะ
แล้วก็เล่นอยู่นี่แหละพาเล่นเลาะ เห็นแต่ลูกคนอื่นนอนมื้อละเทื่อมื้อละสองเทื่อสามเทื่อ
สามีเนาะ
ซะนี่อันนี้ว้ายใหญ่จักหน่อยยันบ่นอนฮอดเว้นซะแวมา
เจ้ากวยข่อยก็ลุกตั้งคอผู้พับโลด
โอ้ยข้อยสิสนข้อยสิลงอู่เองจะสิป่วยส่ำใด
ใจไผหายเก่งไผหายเก่ง <laughs> มากินข้าว
ขาดีเลยก็ไหลกันแล้วเด้อบัดนี้อ้าว
มานะ
ไหลกันแล้วขาดีแล้ว
โอ้ เออ ไปแล้วไปเลยบัดตัวหนึ่งเจ็บก็เฮ็ดกันอะไรแล้วบัดนี้ บ่จี้ตามก็มากินไหม
ข้อยบ่อยากอันนี้ข้อยซื่อๆอยู่บ่ได้คิดอยากเลยเดี๋ยวนี้
เออขอสิกินเองค่ะ
ว่ากินข้าวค่ำเพื่อสิอยากอัดเต็มที่ปานนั้น พู้นแหละใกล้สิอาบน้ำพู้นก็สิคิดกินจักหน่อยแล้วก็นอนดอก
เอาให้พ่อมาป้อนได้ไหมไปกินข้าว เอาไปตามไป
เออเดี๋ยวแม่มาลูก เดี๋ยวพ่อป้อนเองบ่ยากบ่ยาก นี่แหละพี่น้อง อยู่เถียงนากินข้าวมาบัดนี้กินกับแม่กับลูกเด้อบัดนี้ แต่เฮาบ่ทันกินเฮาบ่อยาก กิน กินข้าวค่ำเด้
หายเป็นหยังให้แม่ป้อนบ่ ให้แม่ป้อน เอามาหามาเขาขึ้นมา
กินนำกัน กินหามน่ะกินนะ
อืม
กินจังแซ่บ
ได้รถมาหา
ยำยำยำ ยำเร็ว
ให้พ่อป้อนค่ะให้พ่อป้อนเด้อ พ่อมาป้อน สบายดีปะลุง กินข้าวนำกันเด้อปะลุง <laughs> หนึ่งไก่แจ่วปลาแดก ดอกผักกระเดา เป็นของฉันนี่ก็พอกินได้ ของพระท่านเนี่ยเป็นลาย
ขอปอนเด้อ การค่าคอเบิดมือยังบ่ซะยังบ่ลง ตลอดตลอด
หาไป
ปั้นมาทันแล้วสิกินก่อนเลย
เอาหมดหมดหมด
บ่เลย
เฮ็ดบ่เฮ็ดบ่เฮ็ดพอแล้วเอาออก
บ่มันบ่เลย เอาไว้เด้ เอามาจับมาไว้จับมาไว้ เดี๋ยวพอป้อนเอง เดี๋ยวพอป้อนทำเองหยำโลดกินโลดทำหน่อยนะ
นี่จะฉีดมัน
ต้องเปื่อนเนาะ เดี๋ยวพอเปื่อนพอเดียวเลยพอ
ไก่น้อยหอมเจ็บๆ อันนี้ลูกนะ
เฮ้อเฮ้อ ใช่
ไหน จูบมะเขือ จูบมะเขือ พี่น้องว่าจ้องเห็ดแจ่วหวาน ชื่อ ไก่นั่นแหละค่ะฉีกมากินกับกระแสบ เนื้อไก่อย่างนี้
ปีนทำแม่หรอบ่
หันหน้าสิไม่หันหลังใส่กล้อง ใช้มามัมตัวไหน มามัมตัวนั้นหมดนะพอได้หมดนะ มามัมเก่งตัวมือให้ตัวเอง จะกลัวพี่ยัง รู้สึกว่ามีลม พัด เริ่มหนาวๆแล้วเนาะ เมื่อวานเหาะเมื่อวาน
เย็นๆหน่อย
เริ่มสิหนาวแล้ว ไก่กับตัวนั้นมันติดกระดูกไปคือว่านัวนัว
นั่นแหละครับหน่อย
มามาพอลงลูก
อาปากดู โอ้ยชอบไงอายเด้ อาย จักควมหน่อยๆโอ้ย ถึงผมแต่ยังเดินไม่เป็นแต่ผมรู้จักความนะ บอกให้อ้ากะอ้า
เห็นกับเห็นเก่า2 บาท
ต้องบ่ายยังอยากหลบอยู่
นั่นแหละเช่ๆอยู่
ไปกระช่าง
ไปละ ไปเลยนะ
บ่แล้วอ่ะ ใส่เอาไหม
เอามาดู
เอาไหมเด้อ
<laughs> ยังเก่ง
ยังอยู่ยำยำ
ยำยำบุยบุยบุย เกี้ยวเกี้ยว
บอกให้อาก็อาได้พี่น้องเลย นาน <laughs> กินแล้วยำแล้วบ่กินผักนะบ่กิน
มากินกันได้ แมวสิลวกให้ครับโอ้ยไปทานลวกจะ ไปยังยังอยู่
นะกินผักไปนะ
ที่ลวกผักกัดข้าวหามาห้ามหน่อยก่อน
ลวกกับมื้ออื่นผมจะกินเนาะมันบ่ได้กินอิ่มแล้วจะไปกินอะไร
เป็นไรไข่
บาย
เนี่ยข้าวร้านมันหนึ่งเด้
ไปเลยลูก
เอ๊ะไปค่ะ กินมังมัม
อ่ะมา นะ เพิ่นมักทอดไข่เพิ่นมัก ที่ยังก็บ่ค่อยมักเก็บอีกแล้วมันตกก็เก็บมาใส่ไว้ให้อีก โอ้มันตกเก็บ
จะควมของจะควมคนหมาของจะควม
<laughs> กิน
ให้เขาเด้เขาตกนี่มาเถอะ
ยำยำ
เอาลูกอ่ะ ให้นอนอยู่ชื่ออ่ะ หับปับ ถ้าจะมาวันนอกห้ามบ่เหลืองน่ากิน เขาเปล่าๆก็กินบางมื้อบ่มีน้ำอาหารการกิน
บ่นี่
ก็กิน
แย่ได้ลูก
เวลายังไปจับละเพชรได้มือ
อย่าอมเด้ออย่าอมเด้อมือน่ะเด้อ อ่ะเบิดแล้วปากเด้ เอาเบิดแหละ
ไปทำ จักความ
<laughs> ตบมือเออ
ตบมือ จงจักความเนาะ เอ้ย
คือจิเบิดไวเด้
อย่าเฮ็ดได้มันเผ็ดนี่ เผ็ดเผ็ดใช้พอเด้
ไปเร็วเบิดเลยยัง หืมอ่ะ ยังอยู่ อ่ะ เออเบิดเลยเออเอาเอา
เก่งเก่งเก่งอ่ะ
เอาเอาเอา
เก่งไง ตัวมือหัน
อืม กระว่าห้องเต้
เก่ง แล้วเขาเจ๊ ผ่านมาเสียงเป็ดไก่ห้องฉะนั้น ยืนยืนยืนสวัสดีครับ หันหน้าให้ป้าลุงเบิง ยืนหันหน้าให้ป้าลุงเบิง ยืนตรงๆสวัสดีครับแบบนี้ บ๊ายบาย เอาลองซักพอครับ
นะพอวะ
มาแม่ไปเอามามากินก่อน
เออนะนั่งนี่ก็ได้ ไปมือแล้วอ้าปากดู
เอาน้ำบ่
พี่อ้ามาพอพี่ไป ไหนพอเบิ่งดู อ่ะ
มันจะควม
อ้า อืม อืมอืม
กินข้าวเก่งๆเนาะปลาลุงเนาะ พอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆที่มาเบิ่งมาชม
บ๊ายบายเลยบ๊ายบายปะลุงเร็ว
พูนจุ๊บบาย
อืม